สวัสดีครับผมแม็ค จอห์นเดียร์นะครับ เอามื้อนี้พามาเบิ่งพระเอกนะครับรีวิวแหน่จักหน่อยนะครับหลังจากจอดมาโดนนะครับ บนก็กำลังฝนตกนะครับฝนเข้านะครับอย่างต่อเนื่อง งานก็อึดๆนะครับ ผู้มีหยังจะถ่ายลงก็มารีวิวพระเอกของเรานะครับ จอห์นเดียร์ 5076E ครับ จอดไปโดนนะครับ มารีวิวถึงปัญหาแล้วก็ ข้อดีนะครับหลังจากที่เราเพิ่งปรับน้ำมันถึง เฮ็ดหยังหลายๆอย่างนะครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ อันนี้กระบอกนี่ เหลืออยู่ซอยยกเหลืออยู่ข้างหนึ่งนะครับเพราะว่า หูตัวนี้ขาดนะครับ หูตัวนี้เคยขาดนะครับหูยึดอยู่ข้างล่างนะครับ เฮ็ดให้สายไฮดรอลิกของเราขาดไปนะครับก็เลยยังบ่ได้ไปอัดมาครับก็เลยบ่ทันได้ใส่ เอาข้อเสียนะครับที่เราพบพ้อกันก่อนนะครับ ก็คือตัวนี้แหละครับ ตัวนี้หักได้เปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้น้ำมันฝาไฮก็เริ่มเยิ้มนะครับ เข้าปี2นะครับรถปีที่2นะครับ หางกระตุกนะครับ มีอาการกระตุกนะครับ แล้วก็มาหานี่ครับ เทอร์โบนะครับที่เราใส่เข้าไปแล้วนะครับ เทอร์โบที่เราใส่เข้าไปแล้วนี่ก็ เริ่มสิหลวมนะครับ เริ่มมีอาการนะครับเทอร์โบ ปั๊มนะครับเรื่องปั๊มนะครับ เรื่องปั๊มนี่เราไปจูนไปปรับน้ำมันมันนะครับ ถ้าเราไปแตะมันปั๊บ มันจะมีเสียงทันทีนะครับมันจะดังนะครับมันจะบ่เงียบเหมือนเดิมนะครับ ถ้าได้เริ่มแตะแล้วนี่จะดังนะครับ ปั๊มนี่ แก้ปัญหาบ่ได้นะครับ เราปรับกลับก็ยังดังคือเก่านะครับ ข้อดีก็คือรถรอบมาไวกว่าเก่านะครับแห้งขึ้นกว่าเก่านะครับ แต่ว่าต้องทำใจได้นะครับใน เรื่องเสียงนะครับ แล้วก็จะมีควันนะครับ ควันนี่ก็มีความรู้สึกเหมือน เวลาเราเดินเบาก็จะมีควันออกมานะครับ เวลาเดินเบานี่ท่อไอเสียจะมีควันบางๆออกมานะครับให้เห็นนะครับ พอเราเหยียบเร่งไปแล้วก็จะหายไปนะครับแต่ว่าตอนเดินเบาจะมีควันนะครับ หลังจากที่ ปรับน้ำมันนะครับ เป็นรถที่ รอบซ้ายอยู่นะครับ ที่จริงแล้วเหมาะสำหรับกับ การไถลง แบบช้าๆนะครับหนักๆเน้นๆนะครับแบบลงหางสามนะครับแบบ เกี่ยวกับไร่นะครับ เกี่ยวกับการไถนานี่ อยากไวอยู่ครับ ไถนานี่ถ้าจะขึ้นซี่นี่ก็ถ้าบ่เทสปั๊มนี่ก็ไปบ่ได้นะครับรถ ขึ้นเจซี่บ่ได้นะครับ แต่ว่าถ้า ลงหางสามนี่ ตอนเดิมๆนี่ ไถ 3B ได้นะครับ 3B นี่ก็ถือว่าช้าอยู่นะครับยังช้าอยู่ไถ 3B เกียร์ถอยก็จะช้าเนี่ยครับ แต่ว่าแห้งนะครับ เน้นๆนะครับเกี่ยวกับงานไร่นะครับ งานไร่ครับ ปลูกอ้อยปลูกมันนี่ดีครับ ลงผ่านสามเน้นๆนะครับ เรื่องขี้เมานะครับ ตอนนี้ใส่เข้าไปแล้วนะครับขี้เมาครับ มีเขาแนะนำให้ใส่ขี้เมานะครับ ก็เลยใส่ขี้เมาเข้าไปนะครับไถดีกว่าเก่าไหม ไถเยี่ยมเลยครับใส่ขี้เมาเข้าไปตรงเลยครับไถง่ายไถเบา ไถดีนะครับ แนะนำให้ใส่ขี้เมานะครับถ้าไผ ใส่หางสามนะครับ ผมก็ บ่ค่อยได้ มีความรู้ปานใดนะครับเพราะว่าเพิ่งเคยเล่นรถใหญ่นะครับรถไถใหญ่นะครับ ก็พอได้ใส่หางสามก็โอ้ยพอได้ใส่ขี้เมาเข้าไปแล้วก็รถก็ไถดีนะครับไถนิ่มได้งานไวกว่าเก่านะครับ ตอนไถก็ รถผมตอนนี้ก็ไถ 1C นะครับ จนเดียวเฮาคันนี้ก็ไถ 1C นะครับสบายนะครับ ไถสบายนะครับ อย่างไว้ไถแบบสบายๆนี่ก็20กว่าไร่ถึง30ไร่แหละครับ แต่ก็ต้องจอดพักนำนะครับ จอดพักรถเพราะว่า รถเฮามันติดเทอร์โบมานะครับ สิไปดันยาวตลอดเลย ก็ย้านบ่ไหวนะครับ เพราะว่าเครื่องเดิมบ่มีเทอร์โบนะครับ ระบบเกียร์ C นี่ก็ตอนถอยจะไวแฮงครับต้อง เวลาถอยต้องเตะมาเป็น B นะครับ เวลาลงหาง3ชุดข้างหน้าก็ เคยมีซึมเทื่อนึงนะครับ แต่ว่า อยู่ดีๆก็หายไปนะครับสงสัยว่าเป็นกับเฮาไปดันตอดันหยังครับรถซ้ำในนะครับ รถจะซ้ำในครับมีเครือเข้าไปพันมันแล้วก็เฮ็ดให้มันรั่วซึมออกมานะครับ ถ้าอยากสอบถามอยากหยังก็คอมเมนต์เข้ามาในใต้คลิปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้ครับ ทุกเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับรถคันนี้ครับ 5076E ครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มีคลิปลงนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับ FC ที่ติดตามผลงานนะครับ ไปไถไปดันตอดันหยังกะ มีแต่งานบ่ค่อยหลายนะครับอยู่อุบล อันเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็บ่ค่อยได้มีเวลาได้ถ่ายลงนะครับ เพราะว่าต้องไปทำงานคนเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ ปัญหาที่เริ่มเห็น กับการติดเทอร์โบนี่ก็เริ่มมีควันบางๆออกมาแล้วครับ ควันบางๆออกมาตอนเดินเบานะครับ แต่ก่อนตอนใส่ใหม่ๆบ่มีนะครับ 5076E ถ้าจะไปติดเทอร์โบแล้วก็ปรับน้ำมันก็ต้องทำใจนะครับหนึ่ง เสียงปั๊มดังนะครับเสียงปั๊มจะมีจะเปลี่ยนนะครับจะเพี้ยนจะดัง แคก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 เลยครับ ถ้าเดิมๆก็ บ่ดังนะครับเงียบ ใส่แต่ท่อก็โอเคแล้วครับ เปลี่ยนท่อใหม่นะครับ เปลี่ยนท่อฟักใหม่ก็นิ่มดีแล้วครับ ฮ้อนแห้งนะครับ รถ เครื่องฮ้อนลมมันพัดไปข้างหลังนะครับจนได้ใส่ยางดำๆนี่บังไว้นะครับ เพราะว่ามันดูดอากาศจากข้างหน้ามาไหลมาข้างหลังนะครับ เราต้องใส่ ผ้ายางดำๆนะครับมาบังไว้ เพื่อสิไม่ให้ลมมันเข้าไป ถือกับขาเฮาถือกับ ร่างกายของเฮาแบบเต็มๆนะครับ ใช้เวลานานๆไปประมาณเฮ็ดงาน ประมาณช่วงบ่ายครับ จะเห็นได้ชัดนะครับ ว่ามันร้อนขาอย่าง แห้งนะครับ ครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับและติดตามนะครับรถไถคันนี้นะครับจอห์นเดียร์ 5076E ครับ ขวัญใจวัยรุ่นครับ พระเอกของช่องเฮานะครับ ครับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับ ผมแม็ค จอห์นเดียร์ครับ